สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องฮิโตมิค่ะ
น้องส้มลิ้มค่ะ
เนี่ยพี่ส้มลิ้มน้องฮิโตมิอ่ะทำบุญหยอดกระปุกทุกวันเลย ตอนนี้เต็มแล้วเอาไปทำบุญอะไรกันดีนะ
นี่ไง ตอนนี้มีบุญปรับปรุงสภาธรรมกายสากลนะ รู้ยัง
โอ้โห ดีใจจังเลย ตอนสร้างสภาเด็กๆอย่างพวกเรายังเกิดไม่ทันเลย แต่เราจะได้บุญใหญ่ในการปรับปรุงสภา ปลื้มใจจังเลย
ใช่แล้ว งั้นเรารีบไปทำบุญปรับปรุงสภาธรรมกายสากลกันเถอะ
สภาธรรมกายสากล รวมมหากุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาล รวมบุญญาฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จากพระนิพพาน
ขอ
ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลก
เชิญ ทำบุญปรับปรุงสภาธรรมกายสากล ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่คุ้นเคย ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธุ
สา ธุ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พี่ๆคะรอวาเลนด้วยค่ะ วาเลนไปทำบุญด้วย